เออจังเว้ยไม่มีใครติดคุกเลย
ไม่น่าเลย ไม่ได้ไปยิงเขาเลยว่ะไอ้สัตว์เอ้ย เป็นไรหรอกเว้ย อ่า สวัสดีครับ คุณเป็นใครหรอ
ฉันเป็นพ่อบ้านอ่ะ มีอะไรเหรอ
ผมต้องนอนตรงไหนครับ
นอนตรงตีนไงสัตว์เข้าใจปะ
อ่า พูดอย่างนี้อยากโดนส้นตีนเข้าปากเหรอครับ
มึงก็เข้ามาดิมึงคิดว่ามึงอะแจ๋วเหรอ
อ้าวได้นะครับ พูดอย่างนี้
อยากโดนมัดกินเท้าว่ะ
พูดได้มันดีๆหน่อยนะครับ ก่อนที่จะคุยกับรักม่วง โอ้โหได้แค่นี้เองเหรอวะ ผมไปนั่งดีกว่าเว้ย
ฝากไว้ก่อนเถอะมึงไอเด็กใหม่ต่อยเจ็บชิบหายเลย
เอ้ยกูได้ยินว่ามีคนมากระทืบพวกมึงเหรอวะสองคนเนี้ย
ใช่ครับพี่ แต่มันน่ะชอบหายตัวครับพี่
อ้าวแล้วมึงล่ะไอ้เบิร์ด
ผมก็เหมือนมันนั่นแหละพี่ที
แล้วมึงจำได้ไหมว่าใครเป็นคนกระทืบพวกมึง
ผมจำไม่ได้หรอกครับพี่ที
งั้นเดี๋ยวกูมาแล้วกันนะ
มึงว่าพิธีไปไหนวะ
ถามกูแล้วกูจะรู้ไหมล่ะไอ้สัตว์ ขนาดคนกระทืบกูกูยังไม่รู้เลย
เฮ้ยมึงเห็นไอ้แตงพวกมึงหรือเปล่าวะ
กูไม่เห็นว่าแล้วมีปัญหาอะไรกับเพื่อนกูหรือเปล่าวะ
พวกมึงหันมาดิไอ้สัสกูจะถามมึงอีกที มึงเห็นไอ้แตงเพื่อนมึงไหม
กูไม่เห็นแล้วมีปัญหาอะไรไหมไอ้สัส
ไม่เห็นงั้นกูขอแก้แค้นพวกมึงหน่อยละกัน
เอิมทำอะไรเพื่อนกูวะ
เดี๋ยวมึงเจอกูมึงได้แค่นี้เองเหรอวะ กูไปดีกว่าโว้ย
อ้าวพวกมึงเป็นอะไรวะหลับเป็นมะม่วงกันเลย แล้วนี่มานอนอะไรกันเนี่ยทำไมสภาพเป็นแบบนี้กัน
ผมโดนพวกมันกระดืบมา
ใครเป็นคนทำวะเดี๋ยวกูไปแก้แค้นให้พวกมึงสองคนเลย
ไอ้กัดครับพี่ที
ไอ้เหี้ยกูเจ็บเลยไอ้สัตว์โดนต่อยเนี่ย
ใครว่ามึงเจ็บคนเดียววะกูก็เจ็บเหมือนกันเว้ย
กูไปดีกว่าโว้ยกูไม่อยู่แล้ว
อะไรของมันวะ
มาแล้วเว้ยเพื่อน
มึงไปโดนอะไรมาวะ
โดนกระทืบมั่งถามได้ งั้นเดี๋ยวขอไปล้างหน้าก่อนแล้วกัน
รีบไปรีบมาเว้ย
เออ กูไม่ไปตกโถส้วมหรอก
พูดให้มันแน่นะมึงอะ
เออ กูไม่พูดเล่นหรอกอย่างเงี้ย
งั้นมึงรีบไปล้างหน้ามัวจะยืนคุยน่ะ มึงรีบไปเลยไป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 
เออเดี๋ยวกูจะไปแล้วเนี่ย กูไปแล้ว โอ้ยล้างหน้าเสร็จแล้วหล่อเลยนะเราเนี่ยกระตูโรงเรียนเราไม่ค่อยจะดีเลย กูมาแล้วเพื่อน กูมาแล้ว กูมาแล้วล้างหน้าแล้วหล่อเลย หล่อลื่น
วันนี้กูจะมาแก้ไขให้พวกมึง เพื่อนมึงยิงกูแต่กูรอดมาได้เพราะมันยิงแค่เฉี่ยวหัวกูเดี๋ยวกูจะฆ่าพวกมึงให้ได้ไอ้สัส
มึงกล้าฆ่าคนด้วยเหรอวะ กูเพิ่งรู้นะเนี่ย
มึงพูดงี้มึงอยากแดกส้นตีนกูเหรอไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงทำอะไรเพื่อนกูไว้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกู
เข้ามาดิวะไอ้เหี้ยเอ้ยมึงได้แค่นี้เองเหรอวะไอ้ไก่。